เพียงขวัญนางว่านั้นน้ำห้อยแม่บ่แวนี้ คอยเอาใจสามีเป็นแม่สีเลือนใด
อืมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกนะครับใน อี พี ที่สองครับอันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วอ่า อี พี แรกเป็นพระเอกนุพงศรันนะครับ อี พี นี้นะครับพามาพบกับนางเอกต่าย สุวนันท์นะครับนางเอกคนใหม่ของทีมงานศิลปินภูไทครับนะครับอ่าเพิ่งมาอยู่สังกัดกับศิลปินภูไทนะครับในฤดูกาลแรกในปีนี้นะครับอ่าครับแนะนำตัวนะ
ค่ะ
<laughs> แบบเร็ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องต่าย สุวนันท์ศิลปินภูไทค่ะ
ๆอ่า ครับผม
ใส่นามสกุลศิลปินภูไทเป็นปีแรกแล้ว
ครับ อ่ารายการของเราก็จะเป็นประมาณว่าอ่าถามความเป็นมาจักหน่อยว่าเป็นหยังคืออ่าได้มาเป็นหมอลำนะครับก็สิประมาณว่าเออเป็นหยังคือได้มาเป็นหมอลำอ่าเริ่มเริ่มมักหมอลำตั้งแต่ตอนไหนครับ
<laughs> อืมบอกว่าความมักนี่คือหนูน่ะคลุกคลีมาแต่น้อยแล้ว
อ่า
ตั้งแต่จำความได้ เพราะว่าพ่อกับแม่ครอบครัวเป็นหมอลำค่ะ
อ๋อเป็นหมอลำทั้งทั้งพ่อทั้งแม่เลยบ่
แม่น แม่นค่ะ เป็นพ่อแม่แล้วก็พี่ชายเป็นนักร้องค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วบัดนี้คือจุดเริ่มต้นคือตอนน้อยๆนี่คืออยู่กับเสียงเพลงเสียงหมอลำมาแต่ใดพ่อไปงานไปไปลำจั่งซี้ก็ไปนำพ่อค่ะ
อืม
แต่ว่าบ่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 ที่สิว่าสิร้องสิรำเดะเพราะว่าเป็นคนอยากอายค่ะแต่น้อยแม่นค่ะ
อ๋อครับครับอ่า
ก็เลยเป็นแบบว่า แต่มักอยู่แต่ว่าบ่กล้าแสดงออกค่ะ
ขนาดจากไอยังเสียงดีปะนี่
<laughs> ก็เลยเริ่มต้นมาอ่าตั้งแต่ปห้าค่ะ
อ๋อปห้า
ครู ครูเอาไปประกวดร้องเพลง
อืม
แม่นค่ะ ก็เลยมักก็เลยก็เลยกล้ากล้ากล้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสได้ไปแข่งหม้องนั้นหม้องนี้มาเรื่อยๆ
อ๋อ ครับ
แล้วก็
อ๋อ ก็เลยอยากรู้ว่านี่แหละครับก็เลยว่าเอ้าคือจั่งใดจั่งได้ปกติคนเราเนาะที่บ่บ่ได้บ่ได้ไปเรียนเอกหมอลำเอกนั่นนี่ก็เลยคือว่าเอ้าคือได้ไปเรียนเอกหมอลำแหมครับอยู่มวสจั่งซี้แหมเออจั่งใดคือได้ไปจั่งซั้นนะครับ
ใช่ อืม มักค่ะ มักแล้วเริ่มมักแบบมักแรงแล้วคือแบบกล้าแล้วกล้าที่จะขึ้นเวทีกล้าที่จะจับไมค์แล้วค่ะ
อืมอืม
ในตอนนั้นคือแบบว่ากะอ่าอยู่มัธยม
อ๋อ
ก็ได้มีโอกาสเป็นนักร้องนำของวงแกงข้อวิทยาไปแข่งอยู่ชิงช้าสวรรค์
อาครับ
ค่ะในในช่วงนั้น จบจบแล้วก็ก็เลยมาต่ออยู่มมสค่ะ เพราะว่าเขาบอกบอกว่ามีเอกหมอลำคณะดุริยางคศิลป์
อืมๆครับ อา เนี่ยผมสงสัยอย่างหนึ่งเอกหมอลำนี่เขาเจ้าเขาเจ้าสอนสอนสอนเรื่องหยังแหน่ไหมครับเพราะว่าปกติอะผมผมเรียนคอมเนาะก็สิเป็นเรื่องคอมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แต่ว่าเพิ่ง
ค่ะแม่ แม่ค่ะ
เพิ่งเพิ่งรู้จักว่าตอนนั้นมีเอกหมอลำเข้ามาเพราะว่าช่วงช่วงนั้นเพิ่งเปิดเนาะแม่นบ่เออๆเพิ่งเปิดเพราะว่า
แม่นค่ะแม่นเพิ่งเพิ่งมี
เข้าไปเรียนเอ้ามีเอกหมอลำพร้อมตัวนี้มมสเอ้าเขาเขาสอนกันจั่งใดจั่งซี้แหมครับอยากอยากรู้จักว่าเผื่อเผื่อมีคนสนใจอยากไปเรียนอ่านะครับ
ค่ะ อืม ตอนนั้นที่หนูเข้าไปก็คือเป็นอาจารย์บัวดำลำซิ่งนะคะ
อ๋อ
สอนเอกหมอลำโดยเฉพาะเลยนะคะครูก็สิสอนเข้าบัดแรกเราก็สิสอนโอละนอเลยลำก่อน
ครับ อ้ออ๋อ
แม่นค่ะ โอละนอ
อืม
ประมาณนี้ค่ะเป็นหมอลำก่อน แล้วก็แล้วก็เอ่อไม่ได้ไม่ได้เรียนแค่รำอย่างเดียว
ครับ
เรียนเบสิกดนตรีทุกอย่าง
อ๋อเบสิกดนตรีทุกอย่างอ๋อ
แมนค่ะ แมน คุณครูก็สิสอนไปประมาณนี้ค่ะลำเพลินลำเอียงก็สิมีมีบ้างค่ะ
อ๋อ เวลาสอบขอขอเขียนนี่มีบ่ครับสอบขอเขียนขอขอเขียนก็มีคือกันอ๋ออืมแต่ว่าส่วนมากก็สิออกเป็นการแสดงมากกว่าเนาะแม่นบ่ครับอ๋อนี่ครับพี่น้องสนผู้ใดสนใจอ่าเด็กน้อยรุ่นใหม่เนาะมักหมอลำสามารถ
มีค่ะมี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 คือกันเบิดค่ะแมน แมนค่ะ ค่ะ
สามารถต่อในในทางแขนงนี้ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จั่งใดจั่งใดคิดว่าอยากมาเป็นอ่านางเอกหมอลำเรื่องต่อก่อนบัดว่าสิมาเป็นเดี่ยวเป็นศิลปินเดี่ยวสิบ่ได้เป็นบ่
เป็นแบบ บ่ค่ะตอนนั้นบ่ได้คิดหยังเลยเพราะว่า
อืม
รู้สึกว่าจบปุ๊บ ทำงานเลยอยากอยากไปอยู่หมอลำวงใหญ่เลย
ทำ อ๋อ
แม่นค่ะ แบบนั้นเพราะว่าตอนตอนตอนเรียนอยู่หนูกับมันจะมีกิจกรรมคือในคณะนี่สิมีวงโปงลาง
อืม
วงกลองยาว
อืม
อิหยังไปประมาณเนี่ยค่ะคือได้ออกงานตลอด
ครับ อ๋อ
ได้หาประสบการณ์แบบเรื่อยๆอยู่ตลอดแล้วเวลาจบ
แสดงว่าไปเรียนกันไปเรียนกันทำงานนำ
แม่นค่ะบัดนี้จบมาหนูก็เลยแบบว่าเออ ขอขอเราเราทำงานในจุดนี้ให้มันแบบว่าอยากเป็นศิลปิน
อื
เต็มตัวแบบว่าโดยบ่ต้องห่วงเรียนแล้วประมาณนี้ค่ะ
ม อืมก็เลยได้มาเป็นศิลปินนางเอกต่าย สุวนันท์นะครับ
ค่ะ
ปีนี้ครับปีนี้รับเฮาลำเรื่องอ่าเสียทองต่อหัวบ่ยอมเสียผัวให้ไผนะครับ
ค่ะ
ได้รับบทอิหยังครับ
ปีนี้รับบทเป็นเมียหลวงค่ะ <laughs> เป็นนางเอกเป็นเมียหลวงค่ะโดยนี่ผัวนี่เจ้าชู้มีไปมีเมียน้อยไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย
เออเออ เออ อ๋อ ครับ
ค่ะเป็นแบบเสียท้องทอหัวบ่ยอมเสียผัวให้ไผสู้เป็นสู้ค่ะ
เออ อ่ะว่าแล้วก็คือมาสังกัดกับทำนองเฮาถือเป็นเทื่อแรกซึ่งบ่เคยลำลำทำนองนี้มาเอ้าโชว์โชว์โชว์จักก่อนหนึ่งอ่านะครับโชว์จักก่อนหนึ่งให้พี่น้องได้ฟังกันว่าเป็นจั่งใดแน่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ไปค่ะ เพียงขวัญนางว่านั้นน้ำห้อยแม่บ่แวนี้ คอยเอาใจสามีเป็นแม่สีเลือนใด
อืม
เวียกงานใด พอทำส่วน หนักเบา ซอยกันแบ่ง แต่งผ้าเศร้าผ้าแลง บ่ให้โบกดังพลอยให้เสียหน้าพอกำนัน
อืมสวดสวดพี่น้องครับ
ค่ะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปาดนี่เป็นครั้งแรกครับแบบว่าลำในทำนองอ่ากาฬสินธุ์สารคามอันนี้เป็นทำนองสารคามครับแต่ว่ากาฬสินธุ์สิเป็นอีกหนึ่งนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเดี๋ยวอีพีหน้าสิพาพี่น้องไปฟังกับคนอื่นนะครับเดี๋ยวจังใดก็อ่ะให้พี่ต่ายนะครับฝากผลงานการแสดงในฤดูกาลนี้นะครับว่าเฮาสิ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าเป็นจังใดแน่นะครับฝากนะครับ
ค่ะน้องต่ายก็ฝากน้องต่ายสุวนันท์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากศิลปินทุกๆท่านนำในในอ่า ล่ำเลืองเสียท่องทองหัวบ่ยอมเสียผัวให้ไผมันเผ็ดแน่นอนนะคะ สู่เป็นสู่ไห้เป็นไห้ค่ะ พี่น้องจังไหนก็ฝากพี่น้องติดตามน้ำกันแล้วกันค่ะ
มวนในลีครับอย่างไรก็ฝากพี่น้องติดตามครับ เดี๋ยว อีพี
ค่ะ
หน้าเราจะพาไปพบกับใครนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามไว้ด้วยในกันแล้วกันครับ เอาไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ